สวัสดีครับ วันนี้พบกับแมทชิ่งแวนการ์ด
อ๋อก็ถ่ายหน้าด้วยมีถ่ายหน้าด้วยผมดูคลิปมี
อะไรนะ
ยังเห็นหน้าไหมนี่ยังเห็นหน้าพี่บอลปะ
ถ่ายหน้าด้วยผมลืมแล้ว
เอ้า เดี๋ยวนี้กำลังทักทายอยู่อย่าเพิ่งขัดโอ้สวัสดีครับวันนี้แมทชิงแวนการ์ดพรีเมียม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 เย้
อ๋อ
วันนี้มีกฎพิเศษนะครับ เราจะมี ride deck ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับแวนการ์ดภาค D ที่กำลังจะมาในเดือนหน้านะครับ วันที่ 15 เดือนหน้าเจอกันนะครับ เอ้า ใครมาเจอกันในวันนี้
จึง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 
เดี๋ยวแฟนครับผม
หน้าคุ้นๆหันไป
จึง
นะ
ทีนี่ใช่ป่าวะ
อะไร
ใช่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 เอาอะไรมาเล่น
เกียร์เดอะโคนิเคิล
เกียร์เดอะโคนิเคิลโอ
ใส่
้
ไก่อะไก่
เจอกับอุ้มพี่อุ้ม
วันนี้ผมคิดว่าผมจะแพ้ผมยังไม่คิดจะชนะเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
พูดอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
เด็กมันเก่งมากเลย
พูดอย่างนี้ทุกทีอ่ะมีอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้พูดเรื่องเขาไม่ได้มา
ก็
เอาพี่อุ้มอะไรมาเล่นครับ
เอาแกมบูลูกรัก
ลูกรักอีกแล้ว
เขาก็เล่นอยู่แคนเดียว ไม่น่าถามนี่เป็นคำถามที่แบบไม่น่าถามเลย
ถามเลยดิถามเลยดิให้ไม่ถาม
หน้าไปลงแข่งนะพรีเมียมลงแข่งพรีเมียมหา
อ่า
ไม่เราคุยว่านี่ชิงการที่3แล้ว
สับกองก่อนสับกอง ดูดิดูดิดูดิเข้าตัวเอง
โอ้โห เขาเจิมเขามีของเจิมไหมเนี่ย
คือไอพี่บอกว่าให้ดับฝันเด็กอ๋อ
ดับฝันเลยเอาเลย
บอกด้วยแล้วแชมป์มา2การแล้วด้วย
โอ้โหโม้เหลือเกิน
ผมอยากเล่นแล้วอ่ะผมอยากเล่นแล้วมันขี้โม้
โม้พี่ โม้เหลือเกิน
แล้วเชื่อไหมว่ามันจะโม้กี่ปีหลายวัน
ไม่ถ้าชนะนี่คือแบบยาวเลยทั้งเดือนทั้งปีเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะตั้งแต่แข่งแบบหลาย format มา3แชมป์มีคนทำได้ยังวะ
มี
มี
มีแล้วใช่ไหม
ก่อนบ้านมา22
สี่แชมป์มายาก
4แชมป์ยังไม่มีอันนี้แน่นอน
เพราะว่าไม่มีใครเล่นอะ
มันไม่ไหว มันเหนื่อยหมดเรี่ยวหมดแรงก่อน
โอ้สี่อะสี่
เอ้ย
ผมบอก12ผมแพ้ปะ
2 2แพ้
สี่เท่า
โอ้โห
เอา
เอาใหม่
เท่าเลย
ไหม
ผมไม่อยากเริ่มหลังโอ้พี่อุ้ม6
อ่านหน้าเสร็จยัง
9
เก้าเริ่มก่อน
โอ้ไม่อยากเริ่มเลยเราสับกันแล้ว
สับไปแล้วสับไปแล้วผ่านไปแล้ว
แล้วโดนลูกเต๋าอะไรเสร็จก่อน
ยกจับแล้วครับ
ไป วัดก็มีก็
2ใบครับ
ไป เก็บสี่
นี่ ขอให้ดูนะพี่
ทำไมมากินด้วย
เอาอีกแล้วตามมันน่ากินข้างๆแล้วมุกเดิม
นี่
แล้วกูก็โดนด่าว่าจะแพนกล้องไปทำไม
ก็ไม่ต้องแผนผม
จำได้เลย
แล้วก็แพ้กล้องจริงๆ
กินของผมอยู่เนี่ย
ศูนย์
ตามอีทแหลก
ใครกินใครกิน เนาะ
นี่
เนาะมาได้ไงว่ามึงกลับด้วยเหรอเนี่ย
ติดกล้องดิ ติดกล้องแม่ เนี่ย
ติดไปกี่ตัววะ
ไปยังครับเล่นได้ยังครับ
อยู่ไม่ได้แล้วก็
เล่นเลย
อันนี้กลุ่มใจนี่กลุ่ม
นี่ครับมีอะไรได้กันนะอย่างนี้ ผมเริ่มก่อนใช่ป่ะ
ผมเริ่มก่อนเนี่ย
เริ่มก่อน
ผม9 อยากเริ่มก่อนได้ผมให้เอาปะ
เอาเลย เอาเลย
เล่นแล้วนะครับ
สวัสดีครับเฮีย
ดูซิจะเป็นยังไง
ผ่านครับผม
ต้นจั่วครับ
เฮ้ยยุ่งอะไรกูเนี่ย เฮ้ยยุ่งอะไรกูเนี่ย โอ้แม่ง
ตู้แม่งก็จอดคันหนึ่งไอ้สัตว์
ขึ้นไปหนึ่งครับ
โดนด่าอีกเดี๋ยวกูโดนแบนด้วยมึง
เออ
จวนหนึ่ง
แซมลูกตา
ถ้ามันเป็นตัวเนี้ย
มันไม่มีตัวอื่นแล้ววะ
โรมาริโอไง
โอ้โหมาดิ
พี่ชิวนี่จะโชว์อะไร
พี่ชิวสลีปนี่ของใหม่ของภาค
ดีไซ
ไดแซ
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 เดี๋ยวมีได
ดีวายดีวายแซดดีวาย
ดีไวแซ
ตอนดีภาคดีมาจะเป็นโอเดสก่อน ต่อด้วยอะไรนะ
ดีไว
ยัง
ว้าวไม่มีเลย
ต่อด้วยวิวเดสแล้วก็ดีวายแซเป็นใช่ป่ะ
เดี๋ยวถามผม
ยังไม่
เจอครับไม่เจอไม่เจอ
วันนี้ผมคิดเรื่องตัวเองนะ
กูกินอะไรก็อร่อยนะช่วงเนี้ยแต่ไปกินร้านนู้นเฉย
แสดงว่าไม่ได้
แปด
ไม่กล้าครับ
พีอ่ะ
แปด
ตีตั้งพีอ่ะ
ๆไปชมวิวไว้
มีครับ
ไม่กัดได้ไม่กัดก่อนนี่เอากัดออก
แล้วถ้าได้คลิปมา
ไปเดิน
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ตัวนึง
ได้ครับเขาโกงครับเขาลืมไปแล้วจริงผมไม่ให้ได้นะ
มีก็บอล20 22อ่ะ
ให้หน่อย
กำไรเห็นเห็นเนี่ย
ได้กันเป็นสองครับ
กิว
ให้ไปก่อน
ไปโชคดีไว้
ดีเลยครับ
ดีเลีย
ดีแวน
ไม่ต้องยุ่งกับกูเลยมึงอ่ะ
ดอเดทิกเกอร์
รอดหูรอดตาไปได้ยังไงไม่ทำงานกันเลย
ใช่นะ
ฮัลโหล
ไม่ชอบเลยได้
ทิ้งเขาจับฟังเนี้ย
หยิบสี่มาสไตล์
สกิลครับไม่ลงสนามครับเข้าวัดหนึ่ง เรือกันหนึ่งใบโม่ลงดรอป
ตรงนี้ดูยัง อ้าวพวกมึงสองคนพักไปก่อนไหม
เอออุ้ยหอมจังเลยครับ
ลูกค้าอยู่
หอมมากเลยครับ
คนกินไม่แบ่งเอาไว้จะปวดท้องก็รู้ว่าคนกินไม่แบ่งปวดท้อง
หอมจังเลยหอมจังเลย
จริงๆมันคืออะไร
ไก่หนึ่งคำแล้วก็โค้กซีโร่แบบมีเกล็ด
โอ้โห
น้ำแข็งนิดนึง
พูดอย่างนี้ต้องได้ค่าสปอนแน่เลย
ได้เข้าครับ
น้ำอัดลม
ไปเป็นน้ำแข็งเลยบอลเลยเป็นวุ้น
เป็นวุ้นใช่ครับเป็นวุ้น
ว่าไงบอล
ไม่กล้าครับ
ไม่เป็นไร
เสร็จดีท้ายเดินโจ้นึง
เอานะครับ
ไปแล้วครับ
20กับ22
ทิ้งมือหนึ่งครับ
โอเคไม่เป็นไร
โคโนเจ็ตเดอะดราก้อนครับอีไมกิฟฟอร์ครับ
เริ่มก่อนเริ่มหลังก็ได้เปรียบของกูเลย
ที่16
มาถึงพี่อ่ะ
เลยมันก็ได้เกรดสี่ด้วยว่ะ
ไปครับผม อันนี้ถือเป็นเกียร์สาม
ครับพี่ตอนสไตล์จริงก็ถือว่าเป็นเกรดสามเหมือนกัน แต่ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ถือว่าเกียร์สามชอบคำนี้
สไตล์จริงก็เป็นเกรดสามเลยนะดู
แวนเป็นสี่ได้ครับ
นี่
โอ้ยถึงเตี้ยถึงตี
ไปเลยครับไปเลยครับ15ครับสี่ได้ขี้
ว่ามันจะอยู่บนดงนั้นเลยเหรอ
ถ้าได้ก็อาจจะไปเกิดจริงนะเข้ามาเถอะทำไม่อยู่
ขี้มาก่อน
อุ้ยเนี่ย
โอ้ยนี่หนักกว่า
ดีป่ะ
โอ้ย
ตัวพลังข้างครับตัวมันหนึ่ง
โอ้ขับบูไม่น่ากลัวจัดเลยมีไปนั้น ในรถไฟอะ
ทีเดียว
30ครับ
30ครับ
แรงจัง
ไม่แดงหรอ
พี่แฟงเก่งที่สุดแล้วครับพี่
20,000ครับ
ไม่มีใครเก่งกว่าพี่แฟงอีกแล้วครับ
เข้าเชิญจั่วครับ
ได้เริ่มก่อนในปองกิฟ
ไม่ซีซัวจริงเลยไม่คิดก่อนดิ
ดีครับไรครับ ติดฝั่งนู้นดีจริง
สนุกไหม
ไม่ใช่ นี่แน่
เก่งครับ
ถ้ามันแค่ขาย
เงามาช่วย
สมอง
ไม่สูงไม่สวย
ไซเจเรชั่นครับ
ดีนี่เล่นนโมก่อนทั้ง3ใบ
ผมดีต่อเลย5ใบ ผมรีบเยอะกว่า
พี่ตีเยอะครับผมครับ
สกิลครับเข้าบ้านหนึ่ง
พี่เห็นกระดิ่งในมือผมไหมครับ
ใช่ครับผมเกลียดกลัวไปแล้วมาก จะการ์ด5ใบโม่
ทำไมคนรู้จักตัวนั้นมันสวยจัง
สวยกว่าอาร์ตนั้นเหรอ ว่าอาร์ตนั้นสวยกว่า อาร์ตเห็นหน้า อาร์ตโคสออฟ
แต่เด็กก็ดีอย่างนะ ถ้ามีตัวสวยๆตัวเดียว
ไป
โอ้โห กระโหลก
กระนำกระนำกระลำกระนำ
อยู่ไหนนะ
โดนแน่
โอ้โหเทนต่อไปมันจะปิดแล้วดิ
เฮ้ย
เด็กมันปิดแล้วด้วย
เร็วอ่ะเมื่อกี้เห็นแข่งสู้ท้าย เกิดเสร็จ ปิดได้แน่เหรอครับพี่จอมมารครับ
สองใบ
ดูกันนะครับว่าถ้า แวนพรีเมียมมี ride deck สภาพจะเป็นยังไง
ก็ดีนะ
ดีนะเนี่ยชอบไหมชอบไหม
วันพรีเมียมผมว่ามันก็ดีแต่วันวีไม่น่ามี วันพรีเมียมท่ามันเยอะไง
เดี๋ยว ยังมีนะครับสัปดาห์หน้ายังมีแข่งพิเศษแบบนี้อีกนะครับ
ใช่ไม่อยู่ครับผม
ไปไหนครับโอ้ยแข่งให้โอ้
ไม่ได้ไฟนิวได ไฟแบบใด
เจอพี่แฟงได้วันไหนครับ
นะ
เจอพี่แฟงได้วันไหนครับเนี่ย
เจอวันเดียวเจอวันที่มันยิบวันเสาร์
ฮะ
วันเสาร์ใช่ไหมครับ
วันเสาร์แล้ววันที่แข่งได้ป่ะ ไปแข่งนะเจอวันเสาร์นะ
ครับ
เจอ
ต้องไปวันเสาร์นะครับได้เจอพี่แฟง เตรียมกระดาษไปด้วยปากกาไปขอลายเซ็นพี่แฟง
ชอบว่ะ
พูดอย่างนี้เลยเขาหมั่นไส้เอา
สกิลครับ ตัวชาร์จหนึ่ง
ไม่เอา เขาหมั่นไส้เอา
โอ้โหพีจี
โอ้โห
save พี่แฟงหน่อย save พี่แฟงหน่อย
โอ้โห
เล่าเรื่องนี้ดีกว่าเล่าเรื่องนี้
ฮอลโลครับจบเทิร์นตายไปนี้
พอแล้ว
โดยชุบมาบวก5,000 13ดรอปเกินหรือเปล่า ช่วยโอเค 11กับ8เป็น19 19บวก5เอ้ย19บวกหมื่นเลย29ไอ้ตัวนี้บวก5,000มีดอกเกิน5บวก5,000
29
29ตีเซตมีคิว
ไปไหนว่าสองเล่มมาเมื่อกี้เนี่ย
อยู่นี่
ตึกตึกวอเกอร์
อันไม่อยู่
เสร็จชาวบ้านหนึ่ง
ที่สองไม่หยิบเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดบินวันนี้เลย
สามไม่ไหว มันไม่เอาสุดแน่
บัวแล้ว เข้าเลยครับ
อุ้ยสามขีดไปเลย
เออที่พวกคีจบเลยเฮ้ย
ขี้
อีกแค่สอง
เฮ้ย
ขี้พลัง
เท่านั้นอีกแค่สองเท่านั้น
เฮ้ย เย้ยไม่ใช่ครับ ไม่แรก
หนาวหนาวร้อนๆเมื่อกี้
ไม่มีอะไรครับ
ให้ห้าเป็นยังไงรู้ป่ะเนี่ย
ใครเหนื่อย
ฉันดิ
ผมพี่24
การทำนี่คือการสารภาพบาป
24
34
เสียเลยเอาดิ
34นะ
ไปเข้าไป
34 เอาแดมบอกเพื่อปิดเกม เด็กทำได้แล้ว
ผมก็ว่างแล้วแหละแต่คิดก่อนเอาปล่อยก็ได้ ไม่มีอะไร
ฮิตมีสกิลอ่ะ
ดีทายเองตัวนึง
โอ้โหฮาเลย
ฮิตไม่ฮิตก็มี
ตีเบาไม่การอ่ะอ่ะยัง
อ่านแล้วพี่
ประกาศเลยไหมครับ
นะ
มันเอาแน่
<laughs> ยัง
ประกาศประกาศประกาศละ
สไตล์ ประกาศเหนื่อยกลัว
แต่นี้ผมรู้จักเขาประกาศเลยนะ
สเต็ปตัวนี้ครับ
ลงครับผมอันนี้เก็บดอกไปหมดไปใต้กอง ถ้าเก็บเกียร์3ขึ้นไปนะครับสามารถสมบัติ2เพื่อโจการ์ด1ใบได้
โคตรเก่ง
มีเทพ คุณทัน
มาแล้ว
ไทย
พอครับอันนี้เช็คท็อป5ครับ
อ๋อโอเคครับ
คุณทันไทยบอกว่ามีเทพอะไรวะเนี่ย
เอาละ
อ๋อ
เทพแห่งการเวลาไหมครับอ๋อก็อตค็อกหรือเปล่า
เช็ค เยอะๆ
ถ้าก็อตค็อกพี่มีแต่ตัว เฮ้ยแล้วกล่องก็อตค็อกไปไหนวะเช่
เอ็นเกมหรอ จะเอ็นเกมหรอท่านเกมเจนใส่ผมนะ
ไอ้บอลกล่องก็อตค็อกอยู่ไหนอะเอามาใหม่อะ มึงหยิบที่
มันจะเอาสุดด้วยดูมาดิ
แกะมาหรือว่าแกะ
โอ้โห
นี่
โอ้โห
โอ้ย
ตัวนี้แหละที่เก่งกลัว
ดอก
ที่มึงหยิบให้วิวอะ
ตลอดเธอนี้ขอป้องกัน2ใบครับ
ครับพี่ โอ้โห
โอ้ยตกไป
หยิบจากไหน
21 ครับ
แค่นี้เท่าไหร่
22ครับตกที่ย่างข้าวครับผม
จับเชียงเข้า
ว้าว
เทพการเวลาคือก็อตค็อกใช่ไหมถ้าใช่นี่ ผมไม่ใช่แหวนนะบัดดี้นะ
โอ้ขอจีสองใบดีเปล่าวะ
ถ้าก็อตค็อกมีแต่ตัวเริ่มครับตอนนี้เป็นชิ้น
ก็ลืมเลย
S03
ขอมือเดียวแล้วขอ2ใบ
อันนี้ขอแรง 15,000
ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลย
ขอมือเดียวผมตี21เลยครับ
นี่เป็นยังไง
ครับ
ข้างในแถมแฟกซ์4 อันราคา 175บาท
มีแล้วมันยังไม่มี มันไม่เฟี้ยวเท่าไหร่จักรวาลวี
ไอ้ตามจ่ายค่าสมัครยังว่าวันนี้
เปลืองจัด
กลับไปเป็นสแตนด์ทริกเกอร์ครับ
จ่ายแล้วพี่
จำไม่ได้ว่ะ
พี่ต้องจำได้
ไปต่อเลยครับ
โอ้ยมันไม่หยุดเลย
เฮ้ยรอบหน้าใครจ่าย50เข้ารอบต่อไปเลยดีกว่าว่ะ
โอ้โหใช้เงินแก้ปัญหาของจริง
ระบบ นี่ คุณนิยมครับ
ใคร safe safe อย่าเข้าลึกๆแล้วแชมป์ก็เข้าไปก่อนเลย เทปการเวลานี่ใช้บัดดี้ไฟไหมครับ
โอ้
โอ้ยแล้วมันเอา
โอ้ย
นายคิดสิทธิ์คือ
สุดด้วย
อันนี้ยังตีอยู่ไหมครับ
ครับพี่
22,000 ครับขอ 15,000ครับแต่ขอ2ใบ
ผมรอพี่สับอยู่ครับ
ไม่โดนใช่ปะ
จำได้ว่าเพลงอะไรแฟง
แฟนเท่าไหร่อะ
ฮะลื่น
เพลงปลาไหลเอาไงกันแน่
ปลาไหล ปลาไหลครับปลาไหล
เพลงลื่น
เพลงไม่ชื่อลื่นเหรอ
โอ้ยลืมไปว่ะ
ผมก็งงว่าเปิดได้เหรอ
เอากูลืมไปว่ะถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้ โดนลิขสิทธิ์
เท่าไหร่อะ
22ครับขอ15,000ครับ จะขอ2ใบนะครับ
กูลืมไปว่ากูเริ่มมันเล่นกันเฉยๆเนี่ยมันอัดคลิปพี่อัดคลิปลงยูทูบอยู่เลยเปิดเพลงเดี๋ยวให้โดนลิขสิทธิ์
กลายใบละ 8,000 มีการใบละ8,000ไหม
ว่าไงเจอป่ะบอล อะไรไม่ไร
แต่ว่าเอา
อุ้ยเปลือง
เออเพิ่งรู้
21 29ครับแต่การขอ2 ใบครับ
เป็นเวลาใช้บัดดี้ไหมครับไปแล้วเราตอบช้าถามมา3 ครั้งไม่ยอมอ่านแชทเลยกูกันพี่ขอโทษด้วยกลับมาหน่อยนะ
นะลืมไปเลย แวบแสบตา หลบไปนะ
ได้ครับ
กลับมาไอ้น้องที่สองกลับมา
โอ้โห หมดสิ้นทุกอย่างมาเนี้ย
โอ้อุตส่าห์ถมดอกให้คุณ ใช่ไหม
หมดแล้วอ่ะดิ
เฮ้ย
ผมการไปอย่างคู่นี่เห็นไหม
มอบแล้วอ่ะ
เดี๋ยว เราก็รอดเลยพี่ที่มัน
ไม่พี่อุ้มเขามอบแล้ว
สองทีดูมันดี มันเวอร์มากเลยอ่ะ
ผมก็โดนตลอดแหละท่านเนี่ย
เขายังไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวที่ว่า ถ้ามันเช็คโค้ดตอนนี้ผมไปละ
33ครับ
ว่าไงบอลใครได้เปรียบ
ไอ้แฟงอะผมคิดว่าไอ้แฟงอะ
เออ แต่โหเองนะเดี๋ยวแค่
5แดมนะพี่รุ่ม
โอ
โอ้โห้ เข้ามาเลยพี่
ใครฮะเนี่ยว่า
แฟง
ใส่เดทิกเกอร์ครับ
ใครบุกอยู่
ว้าว
แฟงบุกอยู่แต่ไอ้อุ้มสองเอง
พลังข้างพี่คนนี้ครับ นี่แหละ
โอ้โห
เมนหนึ่งจบมันก็จบใช่ไหม
จะเป็นหนึ่งครับ
ขอแค่
ทิกเกอร์เอาละยังไม่หยุดยังไม่
ไม่มีด้วย
skill พี่คนนี้ครับเขาหนึ่งครับผมจะใบเลกาตัวเอง4ใบครับ
หยุด
ค่ะพี่
โอ้ย
แล้วผมจะเอาการ์ด เกรด3ขึ้นไปจากกองการ์ดมาไลน์นะครับ
เรื่องมึง
โคตรเก่ง
โอ้ย
โอ้ พี่ เหลืองอ่อย
แล้วผมทำไงล่ะ
เหลืองออยทิกเกอร์
ขู่เนี่ย
ไม่โหของจริง
เฮ้ย
stand trigger ครับ เอาตัวเองไปใต้กองนะครับผมจะเปิดการ์ด2ใบ1ใบขึ้นมา1ใบเข้าสู่เอ้ย1 ใบเข้า
เยอะเกิน
deck
โอ้
โอ้โห3 damage เหรอ
ครับพี่
โอ้ย
เฮ้ย
เหลือเชื่อนะบอล FC 23 ปีไม่มีใน live score หรอวะ จะดูผลใน live score ไม่มีหรอเหลือเชื่อ
25ครับได้หนึ่ง
23นี่มาก
รู้สึกว่าเริ่มก่อนมันก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวได้เองเหรอ
ใช่ก็เดี๋ยวกลับร่างอาจจะ2ได้
ใช่แล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ได้หนึ่ง
พลังเท่าไหร่นะ
25 1ได้
ห้า
แถบ25
ไม่แบบพี่ตีเมื่อกี้29ปักวิคิวเดียวก็ได้นะ
ไม่มีคิวโปรเทค
อ๋อใช่ไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
เท่าไหร่อะ
25 25ครับเช็คได้หนึ่งมากสุด35
25
มีเจนกัดเกิน35ล่ะ
เปลืองอะ เปลืองมากเลย
มันจะไว้อุ้มมือถือ
โหพี่คิดเอง
ให้พี่ผมเชื่อมั่น
<laughs>
อันนี้ต้องการกี่ใบเนี่ย
กัด2 ใบครับ
ตลอดเทิร์นเนี่ย
โอ้โห ต่อเธอเลยใช่ไหม
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ถึงขั้นอุ้มคิดมากเลยเนี่ย
รอดไปเจอห้ามเนวนะ
ทำเร็วไปกี่ใบถึงถูกปะ
yes yes แล้วความหมดเล่น
อ๋อมันต้องแถมนี่ว่าลืม
อ่า โอ้ย
โอ้ยเครียดเลยนะครับ
เข้ามาคิดเยอะไม่ไหวละ
เอ้ ย
เออ
สแตนโอ้ยพลัง
โอ้โหโทษที ชี้พลังแวน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาซะหน่อย
คีย์ไหมบอล
คิดตอนอะไรเอ้ยไม่เมื่อกี้ไม่มีคิครั้งตีไม่มีคิได้
เป็นแผนเป็นแผน
แฟงจบยัง
ยัง
มาได้ครึ่งทางละ
ข้างหลัง
เหลืออีกครึ่งเดียว
มาถึง
รู้กี่แดมแล้ว
ฮะ 4แล้วจะ5แล้ว
สี่ ตอนตกสี่
ได้ทิ้งมั้งไหม
ได้ทิก อันหนึ่ง
อ๋ออินสินะ
แน่นอน
เอาอินแล้ว
28 53,000ครับ
โอ้ย
53,000การไป
ห้ามเนวห้ามเนว
การสองใบปะ
ข้ามพิทักษ์
ใช่สองใบห้ามพิทักษ์เหรอ
ครับห้ามไม่ครับ
โอ้โห
ยังไงก็ต้องการ2ใบอยู่เลย
นี่แวนตีอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
อ๋อไอตัวเกียร์สามตีเนี่ย
เจน
เจนการ์ด
เจ็ดโดตีเลย
เจนเนเรชั่น
ผมมั่นใจอุ้มมือไหนแล้วมันเตรียมไว้แล้ว
2
ได้เปล่า
5ใช่เหรอเดี๋ยวเหรอ
ไม่รู้ แล้วเขาพูดว่าพี่เตรียมไว้พี่ต้องเตรียมไว้ดิ
หรอ
หรอ
เชื่อกูสักนานอย่างไอ้อุ้มอ่ะ
ครับ
ผู้ใช้พูดมายาแห่งสุสาน
ดอก5ใบบวก5,000 10ใบบวก5,000
นี่
15ใบบวก5,000
นี่เป็นไงแล้ว
5
ใบเดียวอยู่
10
ใช่ป่ะครับถ้าไม่เดียวอยู่ต้องเสียเพิ่มนะ
15
อ่ะเกิดแล้ว
บวกไปเป็นชิว30,000
อ่ะ เป็นอีกทีเป็น40,000เป็น52,000
52,000
ผม53,000ยังเข้าอยู่
โอ้โห
จะการจากมือขอ 2 ใบ
แล้ว
บิดจนไม่รู้จะบิดไง
โอเคโอเค ที่พลัง
ขี้แล้วเหรอ
ไป29 2คิ
ขอมือเดียว
yes
สองใบ
โอ้โห
2 ใบใช่เออใช่2 ใบอ้าว
เอา
หาเลย
ไม่พอเฮ้ยไม่พอ
ไม่น่าจะพอแล้วเพราะก็มี
ขอ
อันนี้แถมนี่แถมปกติ
PG นะแถมโปรเทคโอเค
อ๋
แถมโปรเทคแถมโปรเทค
ไม่กดสกิล
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้
อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อนแถมโปรเทคหาละ
มาแล้วมาแล้ว
จั่ว
เฮ้ยบริหาร
มี
นั่นแน่
คีไตคีไต
โอ้ยเขา
แฟงมือกี่ใบแฟง
20 ล้านใบ
10 ใบ
ใบที่อุ้มมันวนได้อะเสร็จกระดูกหมาไหมยังไง
ยัง
เต็มหลุมเลย
เดี๋ยวหนูนะครับ
กระดูก
เอาไปถึงกระดูกหมาเต็มแล้ว
สูตรกระดูกก็เต็มหลุม
มาแล้วไลฟ์ได้ยังอ่ะ
แต่ออลติเมทไตไม่ทันนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าข้อมือแตก
แต่เขาต้อง
ใช่
ร้อย
สไตล์ธรรมดา
มือมีเท่าไหร่
10 ใบครับ
ไปเลยเหรอ
สูตรมาเต็มหลุมมากบอกเลย
ใส่จะเสร็จแล้วเรื่องวันนี้แฟนไม่มารวม
ขอคำนวณแป๊บนะ
พูดไม่เข้าหูเลย
ใครอดหัว
ยาวไว้ โอ้ดีนะมันได้แค่3นะ
วัดใจไป
ถ้ามึงมาทันโอเวอร์ไดนะมึงเอาเบรกพี่บอลไปเล่นนะ
วัดใจคนนั้นไปเลยดีกว่า
บอกว่าอะไรเทอะไรเท
มีวัดใจด้วย
โอ้นี่โอเวอร์ได
ไม่เคย
ขอยิงดัด
หน้าใหม่ชิงกัน
เห็น
ขออ่านหน่อยขออ่านหน่อยไหมไม่เคย
ด้วยอุ้ม ให้
ตีเสร็จเอามันกลับจีโซแล้วก็เอากันในดอกมาไล่ เพิ่มเหมือนมึงอะยืมสกิลมาใกล้เคียงกัน
นั่นมันดีกว่าตัวนั้นยังไง
มันได้เวฟไง
อ๋อ
เช่ไปหาพีดีเลยเดี๋ยวเช่
เอาสเกลมาไลฟ์เงี้ยเหรอ
สกิล เอาในโรดปั่นเวฟต่อ
อ๋อ
มันมีการ์ตูนที่จับไม่ได้อัพสองอยู่
อ๋อ ได้เลย จัดไป
อะไรเนี้ย ค่ายแฟลต วันพันที่11 12ลงท้ายด้วย Z9B
อยู่ไม่ออกเลยสิ่ง
อยากจะรู้นะ
ที่แฟนกำลังจะเกิดพี่อุ้มมาคุมกำเนิดหรือเปล่า
สกิลคาบัสหนึ่ง เลือกอะไรก็ได้โม่
โอ้ย
เกา
เออแต่ก็ได้โม่มาเดียวใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
โม่อะไรโม่ที่เข้าไป
อืม
ออกมาใหม่ ชุบตัวหนึ่ง
แน่นอนใช่ไหม
โลกกันมาตลอด
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
และแล้ว
ชุบสกิลโซบาจัว
เฮ้ย
ไม่ใช่ตัวที่นึกไว้
เฮ้ยเขาเปลี่ยนแผนอ่ะ
ของเล่นเดี๋ยวแล้ว
มาไหมบอลแบบนี้มันไหม
วัน
อ๋อเขามีหนึ่งนี่ว่าลืมไป
คัดลัดกินกันเอง
อ๋อ
กินกันเองครับ
กินกันเอง
กระโดด
ครับ
ไปไหน
บายไงเดี๋ยว
Z9B นะเช่
แล้วก็โมท็อป
เกิดยูนิต ไม่ใช่เว้ย
มาที่เบื่อทั้งวันนี้
อืม
ทิ้งเตโกโบน อีกตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค
ที่ได้กราฟไปยังเนี่ยโอ้โหได้ยัง
อาจจะตายหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้ว
อุ้ย
ขนลุกเลยอ่ะ
บอลแมนอยู่ไหน
เออนี่
อาเชษดูที่เล่มไม่ต้องที่เล่มอะไร เราเอาเล่ม22อีกนิด
มีไหมหมดแล้วใช่ไหม
ขนลุกเลยครับเห็นพี่กระโดดเข้ามา
ว่าเก็บใต้ก่อนไม่เก็บ
แต่เมื่อกี้ขนลุกจริงนะตอนที่กระโดดลง
เท่าไหร่ครับ กี่
นะ
มา
ดอกกี่ใบ
ไม่นับดอกนับของเล่น
อ๋อ
แอนนับไปแล้ว ถึงก็นับไปเลย
ไปก่อน
5 10
50
50ใบละ
15 20
20เป๊ะ
20,000
40,000
เชฟพี่ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวพี่มี3เป็นดอกไหม
ไม่รู้เนี่ย
อ๋อโอเค ตายแล้ว
ไม่ใส่ของเองรอบ
<laughs> แรง
โห
27ครับ
กี่เล่มอ่ะ เขาซื้อกี่เล่ม
คิดกัน
ขอคิดแป๊บขอเคล็ดแป๊บ
เฮ้ย
เตะ
พูดถึงมันมีวิธีอยู่นะ
เตะ
บอล20หรือกี่เล่ม
นั่นแหละ
<laughs> เอาไงเดี๋ยววะ
กระบวนท่าละเอาวะ
ถ้าเปิดได้สเกลนี่หามกันนะ
ถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่มีอะไรไง
เออจริง
ไม่ตอนนี้รับปากเขาเลยนะเชฟ
การลงทุนมีความเสี่ยงใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับพี่
ต้องตรวจเช็คเมื่อกี้มากเลย
ผมมีโซใบเดียวด้วย
ใส่กล่องเอรอพี่อยู่เลย
เฮ้ยคิดดีๆ
ดีๆแล้ว
โอ้โหสเกลเรียกว่า
ไป
เฮ้ย
แล้วผมสับเองด้วยอ่ะ
แล้วมันก็กลับมาอีกครั้ง
ฮาเลย
ไอ้จ้าเอ๋ตัวเอง
สองพี่เลย
อันนี้ผมเป็น28ได้หนึ่ง
ฟิวเจอร์คัท
อย่าเลยขอร้องเลย
ฟิวเจอร์คัท
น่า
ลูกโป่ง
ยูโฟ
เอาพิมพ์ที่พี่บอกไปหน่อย
เงาเงา อ่ะ27ครับ
นี่28ครับ
ได้หนึ่ง
15,000 2ได้ไหม27 37 42
ใช่ครับได้ ไอ้27 37 47 2ได้เออดี
วันพร
สองได้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะสองได้เหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
27 ไอ้28
แต่จริงๆ
43
มันไปแล้ว
เออสองได้จริงด้วยวะ
สองได้
การเพิ่มได้ไหมทันไหมไม่ทันแล้วผมไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วมันไปแล้ว
ออกแวน
เอาสุดด้วย
ออกแวน
เออเรียบร้อยแตก
น่าแพ้เลย
เอ้า
เอา
การผิด
เต็มดอกโอเค
เอ้า
อันนี้พลาดเอง
เออวะ
ตบมือตบมือตบมือ
เรียบร้อยครับ
เล่นผิดเล่นผิด้
เย พี่อุ้ม
เล่นผิดเล่นผิด
ป้องกัน3แชมป์ไม่ได้ป้องกันจอมมันทำ3
โอ้
เฮ้ย
แชมป์ได้
เกิดอะไรขึ้นเล่นผิด
ผม
มีเพ
เอาแฟง
เล่นผิดครับ
มีเพมีเพ
สัมภาษณ์มันหน่อยดิ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะบอกอธิบายมา
ไม่ครับผมนึกว่ามันสองได้
ก็สองได้อะ
อีกใบเป็นเกือบปะ
ก็ส่งได้
อีกสองได้อะ
อีกใบหนึ่งปะ
อีกสองได้มัน
อยากจะดูต่อ
แล้วมือเหลือไหมมือเหลือไหม
ได้เต็ม
ฮะเหลือครับไม่ผมปาเจนการ์ดแล้วไง ผมนับชิวผิดผมนึกว่าสามใบแล้ว
ไม่
นับผิด
แต่เมื่อกี้มึงบอกสองได้มึงย้ำสองได้สองรอบเลยนะ
เออก็ไว้สองได้ไหมเหรอ
เออโอเค
ดีแล้วดีสองได้แฟงอย่ามามั่ว
โอ้
โอเค
เบอร์ หาเลย จี๊ดเลย
ยินดีด้วยพี่อุ้มครับเย
มีเพครับมีเพครับมีเพนิดนึง
้เดี๋ยว
เออ
นะ
มีเพไปนิดนึง
โอเคไปเจอกันใหม่ครับคราวหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรมาชิงกันรอชมกันนะครับ
เจอครับแฟง พี่ขัดน้องเองน้อง
แล้วก็
ไอ้อาทิตย์หน้ายังเป็นนี้อยู่นะ
ที่หน้ายังเป็น มี ride deck อยู่นะครับทั้งแวนวีและพรีเมียมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามีไลฟ์กัน ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ
เที่ยง
เที่ยงวันยันตี 2นะครับทั้งที่ Shopee และก็ TikTok นะครับ
หมดแล้วหมดเลยครับ
เฮ้ย
อีก
ที่นั่นน่ะจันทร์ถึงเสาร์เหมือนกันแต่ว่า 6 โมงถึงทุ่มครึ่ง
หนึ่งเวฟสองเวฟสามเวฟสี่เวฟสี่เวฟ
ที่ TikTok จันทร์ถึงเสาร์เหมือนกันนะครับแต่ว่า 6 โมงถึงทุ่มครึ่งนะครับ
อ่าน
โอ้โห
โอเคไปแล้วบ๊ายบายครับพี่อุ้ม
ห้าเวฟกันได้ปะ
พี่ตาบ๊ายบายหน่อยพี่ตาบ๊ายบายหน่อยแอบกินอยู่หลังกล้องอีกแล้ว
ได้
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ยังจะเปิดเพลงแล้วเนี่ย
ไม่จริงๆมันต้อง